นะครับ
ครับผม ขออนุญาตเข้ามาค่อยจัดการครับ สอเซอร์เวย์บวกสอรวมช่างขึ้นสูงสูง ลงสัปดาห์ธรรมดาได้หลายธรรมดาได้เยอะๆไปที่งานจงโชคดี3 2 1ไป
เข้าบ้าน
โอ้เป็นเต่าอยู่หลังป่าครับ
เต่าเต่าแล้ว
เต่าอยู่หลังป่านั่นจังหวัดสุดท้ายครับว่ามันสิรอดแล้ว สอเซอร์เวย์บวกสอรวมช่าง เป็นว่าแต่งตนแต่งตัวเร็วบ่นะครับ
บังเมฆ เดี๋ยวสิย่างไป
เซอร์เวย์บวก
เต้นบั้งไฟนะครับ
ทั้งสองชั้นนี่ว่างนะครับช่วงนี้การสร้างบั้งไฟกาเร่งรัดบั้งไฟเข้ามาครับ
เข้าหลังเมฆนะครับ เดี๋ยวรอ นี่เรดาร์ตูตูกับทีมงาน
ตรงตำแหน่งศูนย์เวลานี่บั้งไฟเข้าหลังป่าครับ จะไปโผล่ ณ จุดใดต้องติดตาม สอเซอร์เวย์บวกสอรวมช่าง ยังบ่หลุดบ่รอดครับ
อยู่หลังเมฆนะครับ เดี๋ยวกำลังย่าง
จ่ายต้นตะเกียบหัวน้ำ
ลัดเลาะไปเต็นท์บั้งไฟ
สอเซอร์เวย์บวกสอรวมช่าง ตอนนี้ก็ได้ 90 คะแนนนะครับ
ผู้ใดสิออก นะครับ น่าจะเป็น
ตำแหน่งผม
เจ้าอินทรีหรือสุริยะเทพอีกบั้งหนึ่ง
โค้งมาแล้วนะครับ ก่อนขาวๆนะครับ หัวถลาร่อนด้วยกัน 120 คะแนน
120
ป่าสีซ้ำปืนเดียวครับ ถลาร่อนเลยพี่น้องนี่เหลื่อมผ้าภาพอยู่พี่น้องแล้วเบิ่งป่าขาวๆ ปัดต่างๆ เป็นแค่บางๆ อีกสี่ห้าผ้ามันจะลงมากระทบครับ ใส่หัวถลาร่อนเลยนะครับ แล้วก็มาถลาด้านขวานะครับ หลังจากถลาด้านซ้ายแล้วมาถลาด้านขวา พี่น้องเบิ่งป่าขาวๆ บนตรงนู้นนะพี่น้อง มันเบียดด้านขวามือนะครับ โอ้ย ว่ามันสิรอดแล้วบ่รอดท่าน ถลาท่าเดียวนะครับ น้ำหนักทายมาที่หัวท่าเดียวด้วยกัน สอเซอร์เวย์บวกสอรวมช่างมื้อนี้ทำดีที่สุดแล้วครับ สู้แล้วสู้บ่ไหว ฝากขาวก้อนสุดท้ายพี่น้อง มันเบียดตะเข็บด้านซ้ายมือนะครับ ยังเป็นเวลาอยู่กลางอากาศ เริ่มกระทบ ตามลงมา ตั้ง 170 คะแนน
ส.รวมช่าง 270 คะแนน 170 คะแนน ส.รวมช่าง